โอ้ยอยู่ตรงไหน
ฉันว่าน่าจะอยู่ตรงโน้น
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อยู่ตรงไหน นี่เหรอนี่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 
นี่ไงอ๋อนี่ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เปล่าดอกไม้
<laughs>
ดอกไม้สวยๆอะจะคู่กับคนสวยๆอย่างเราปะ
ดอกไม้ไหว้พระจ้าใจเย็นเนาะ
ไม่อ่ะพวกนี้จะเอาไปให้ผู้ชายจะเอาไปให้โอปป้าวาสนาผู้ใดเนาะเนาะ
เธอเขาคงจะดีใจแย่เลยดอกไม้ไหว้พระอ่ะเฮ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็ประมาณกลางๆเดือนแหละเธอ
กลางเดือนเธอฉันลืมจ่ายค่าเบี้ยประกันภัย เร็วๆรีบๆซื้อเดี๋ยวไม่ทันเวลานี่มันเลยมาครึ่งเดือนแล้วนะเธอรีบๆซื้อเลยมัวแต่เล่นอยู่นั่นน่ะ
ฉันจะเอาดอกไม้ไปให้ผู้ชาย
เธอฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันลืมจริงๆเดี๋ยวขาดความคุ้มครองไปจะทำยังไง เร็วๆ
นี่ไม่รู้จริงๆหรอว่ามีระยะเวลาผ่อนผันชำระเบี้ยประกันภัยให้จ่ายล่าช้าได้ตั้ง31วันเลยนะ
หรอแล้วระยะเวลาผ่อนผันชำระเบี้ยประกันภัยเนี่ยคืออะไรเนี่ยเธอเล่าสิ
อ่ะ เคที่เองก็ทำประกันไว้และก็เคยลืมจ่ายค่าเบี้ยประกันด้วยค่ะบางเดือนก็ช็อตหมุนเงินไม่ทันจึงไม่ได้ชำระเบี้ยประกันภัยเมื่อครบกำหนดแต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะบริษัทประกันภัยมีระยะเวลาผ่อนผันชำระเบี้ยประกันภัยให้เราได้อุ่นใจขึ้นค่ะโดยปกติจะมีเวลา 31 วันนับจากวันที่ครบกำหนดชำระเบี้ยประกันยกตัวอย่างเช่นวันที่ 30 กันยายนจะถึงวันครบรอบกำหนดชำระเบี้ยเราสามารถลืมจ่ายค่าเบี้ยประกันไปเลยแล้วไปจ่ายภายในวันที่ 31 ตุลาคมได้ค่ะโดยในช่วงเวลาที่เราไม่ได้จ่ายนี้เรายังคงได้รับความคุ้มครองปกติดีทุกอย่างแต่ถ้าจ่ายหลัง 31 ตุลาคมก็ถือว่าประกันขาดความคุ้มครองไปแล้วนะคะต้องระวังให้ดีค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งเช่นนับตั้งแต่วันครบกำหนดชำระเบี้ยประกันภัยในระหว่างระยะเวลาผ่อนผันกรมธรรม์ยังคงมีผลบังคับถ้าผู้เอาประกันภัยเกิดเสียชีวิตลงในระหว่างระยะเวลาผ่อนผันบริษัทจะหักเบี้ยประกันภัยที่ค้างชำระในรอบปีกรมธรรม์นั้นออกจากจำนวนเงินซึ่งบริษัทประกันจะชดใช้ตามกรมธรรม์นี้โดยไม่คิดดอกเบี้ยด้วยค่ะ ทีนี้เข้าใจหรือยังจ๊ะ
เข้าใจแล้วล่ะจ้ะว่าต่อให้เรานะจ่ายล่าช้าได้ถึง31วันแต่ไม่เป็นไรจ้ะประกันเนี่ยนะก็ยังคุ้มครองทุกอย่างตามปกติ
แต่ว่าถ้าเธอยังกังวลเนี่ยนะเธอก็โทรไปที่บริษัทประกันภัยของเธอเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยตรวจสอบข้อมูลหรือว่าหากมันเลยกำหนดผ่อนผันไปแล้วจริงๆเนี่ยก็ให้เขาช่วยแนะนำการคืนสภาพกรมธรรม์ก็ได้
แหมเธออะน่ารักจังเลย ฉันน่ะพึ่งพาเธอได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงกาแฟ
สวยฉ่ำสะบัดบ๊อบเนี้ยขอเปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่แล้วก็ต่อด้วยราดหน้าซาลาเปาขนมปังปิ้งแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีพิซซ่าหรือว่าอยากกินส้มตำหรือว่าหอยแครงลวกหรืออะไรแบบเนี้ยแบบเปรี้ยวปากมากเลยรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าอยากกินอะไรเบาๆอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปไปไปเถอะไปเลย